โรงเรียนนิคม 2 ตชด.สงเคราะห์ ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2502 ภายใต้คำขวัญโรงเรียน เลิศวิชา รักษาวินัย พลานามัยสมบูรณ์ เกื้อกูลชุมชน อัตลักษณ์ของโรงเรียน ลูกนิคม 2 ตชด.สงเคราะห์ เพียบพร้อมคุณธรรม เลิศล้ำวิชาการ เอกลักษณ์ของโรงเรียน สะอาด มารยาทดี มีคุณธรรม นำความรู้สู่การปฏิบัติ
เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2567 จำนวนนักเรียนทั้งหมด 106 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 9 คน โดยมีนางสาวรำไพพันธ์ เครือชัย ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนนิคม 2 ตชด.สงเคราะห์ ผลการดำเนินงานการประเมินโรงเรียนคุณธรรมตามหลักการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ระดับ 3 ดาว จำนวน 4 ด้าน ซึ่งจะขอนำเสนอแต่ละด้านให้ท่านได้ทราบดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านโรงเรียน โรงเรียนนิคม 2 ตชด.สงเคราะห์ ตั้งอยู่ที่หมู่ 3 บ้านนิคมเขต 8 ตำบลนิคมพัฒนา อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ มีสภาพแวดล้อมที่สงบ สะอาด สวยงาม ร่มรื่น ปลอดอบายมุข โดยที่โรงเรียนตระหนักถึงความสำคัญของบรรยากาศของโรงเรียน เป็นสิ่งสำคัญว่าโรงเรียนที่มีบรรยากาศดี มีความสะอาดร่มรื่น สวยงาม สงบปลอดภัย ปลอดอบายมุข จะเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน การพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และการพัฒนาด้านต่างๆของนักเรียนเป็นอย่างยิ่ง โรงเรียนจึงได้ดำเนินการปรับปรุงสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ อาคารประกอบ ห้องน้ำห้องส้วม และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้พร้อมสมบูรณ์มากที่สุด มีห้องเรียนห้องปฏิบัติการต่างๆ หอประชุม โรงอาหาร ห้องน้ำห้องส้วมที่สะอาดเพียงพอ โดยได้รับการสนับสนุนจากชุมชน หน่วยงานต้นสังกัด และจากแหล่งต่างๆ และมีการบันทึกการใช้สถานที่และห้องปฏิบัติการปลูกฝังด้านคุณธรรม รวมทั้งรายงานการใช้แหล่งเรียนรู้ในการปลูกฝังคุณธรรม นอกจากนี้ยังได้อาศัยสภาพแวดล้อมบริเวณอาคารสถานที่เป็นนโยบายในการพัฒนาจิตใจของบุคลากรทุกฝ่าย ด้วยการแบ่งพื้นที่รับผิดชอบดูแล เพื่อฝึกความรับผิดชอบ การเสียสละ การให้ความร่วมมือต่อกัน ดังนั้นทุกเช้า ครูและนักเรียนจะร่วมกันทำความสะอาด ดูแลพื้นที่รับผิดชอบของตนเอง ตามที่ได้รับมอบหมาย โรงเรียนนิคม 2 ได้มีการจัดประชุมวางแผนการจัดกิจกรรม การเรียนการสอน และสร้างบรรยากาศในชั้นเรียน ในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาและแผนปฏิบัติการ โดยใช้นวัตกรรม BBL ในการพัฒนาซึ่งมีกุญแจ 5 ดอกคือ 1. สนามเด็กเล่น 2. ห้องเรียน BBL 3. กระบวนการเรียนรู้แบบ BBL ร่วมกับ Active Learning 4. หนังสือและใบงาน 5. สื่อและนวัตกรรมกระตุ้นสมอง ทำให้คุณครูและนักเรียนพัฒนาตนเองได้มากขึ้น การจัดห้องเรียนคุณภาพ เราใช้เทคนิคของ BBL คือ 1. Clean ทำห้องให้สะอาดน่าเรียนน่ารู้ 2. Color ใช้สีต่างๆ ในการจัดทำสื่อและตกแต่งห้อง 3. Corner จัดมุมต่างๆ ให้ทันสมัย ให้เด็กๆ ได้เรียนรู้ตามฐานต่างๆ ในห้องเรียน 4. Clear คือ เคลียร์สิ่งต่างๆ ที่ไม่มีประโยชน์ออกนอกห้องเรียน นำสิ่งที่มีประโยชน์และทันสมัยเข้ามาในห้องเรียนทุกภาคเรียน โรงเรียนได้ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมที่พึงประสงค์ โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ใฝ่หาความรู้ หมั่นศึกษาเล่าเรียนทั้งทางตรงและทางอ้อม รักษาวัฒนธรรมประเพณีไทยอันงดงาม มีศีลธรรม รักษาความซื่อสัตย์ หวังดีต่อผู้อื่น เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และแบ่งปัน มีความเข้มแข็งทั้งทางร่างกายและจิตใจ มีความละอายเกรงกลัวต่อบาป ตามหลักของศาสนา คำนึงถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมและของชาติ มากกว่าผลประโยชน์ของตนเอง โรงเรียนมีการสำรวจปัญหาสาเหตุ และระดมความคิดของกลุ่มบุคคลแต่ละกลุ่มได้แก่ผู้บริหาร ครู คณะกรรมการสถานศึกษา และกลุ่มนักเรียน เพื่อมุ่งแก้ไขประเด็นปัญหาตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน โดยมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารในทุกรูปแบบ ทั้งสื่อสิ่งพิมพ์และสื่อสังคมออนไลน์ เช่น ช่องทาง Facebook แฟนเพจโรงเรียนนิคม 2 มีการสร้างเครือข่ายทั้งภายในโรงเรียน และระหว่างโรงเรียนในกลุ่มเครือข่าย เช่น ไปวัดในวันสำคัญทางศาสนา และส่งเสริมนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมบวชภาคฤดูร้อน ทำให้ได้เป็นโรงเรียนคุณธรรม 2 ดาว และแกนนำโรงเรียนคุณธรรมของกลุ่มโรงเรียนหนองฉลองนิคมพัฒนา และได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด เหรียญทองระดับชาติปี 2566 รางวัลสถานศึกษาดีเด่น ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 ประจำปี 2568 รางวัลชมเชย การประเมินโรงเรียนพระราชทาน ระดับชาติ ประจำปีการศึกษา 2566 ผ่านการประเมินโรงเรียนต้นแบบศีล 5 ตามรอยพ่ออย่างพอเพียงประจำปี 2565 ระดับยอดเยี่ยม เป็นโรงเรียนต้นแบบการขับเคลื่อนนโยบายการสอนประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรมจริยธรรมที่โรงเรียน จนเป็นแบบอย่างที่ดี ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนมีผลงานที่เป็นนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การส่งเสริมศักยภาพนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษสู่ความเป็นเลิศโดยใช้นวัตกรรม BBL ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รอบที่ 3 ปี 2566 ถึง 2570 ได้รับเกียรติบัตรโรงเรียนเครือข่ายการประเมินสถานศึกษาพอเพียงเพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหาร นางสาวรำไพพันธ์เครือชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนนิคม 2 ตชด.สงเคราะห์ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรม อัตลักษณ์ กรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.โดยได้ขับเคลื่อนบริหารงาน ได้กำหนดอัตลักษณ์ คุณธรรมอัตลักษณ์ จัดทำตารางคุณธรรมอัตลักษณ์ สร้างแกนนำครูและนักเรียนมอบหมายงาน กำกับติดตามผลงาน ด้านการดำเนินงาน มีกระบวนการนิเทศ ติดตามผลการปฏิบัติงาน และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณธรรม เป็นไปตามคู่มือแนวทางปฏิบัติ โรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ทำให้ได้รับความพึงพอใจจากบุคลากร ผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ในการครองตน ครองคนและครองงาน จนได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ อาทิเช่น ได้รับเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติจากสำนักปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ให้เป็นผู้บริหารดีเด่น ในการขับเคลื่อนนโยบาย การสร้างโอกาสความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย ได้รับเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติ ให้เป็นผู้บริหารดีเด่น เป็นแบบอย่างวิธีปฏิบัติที่ดี Best Practice เวทีวิชาการจัดการความรู้สู่สมรรถนะผู้เรียนจังหวัดศรีสะเกษในงานศรีสะเกษฟอรัม ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นผู้บริหารดีเด่น เนื่องในงานวันครูครั้งที่ 69 ประจำปี 2568 รางวัลทรงคุณค่าโอเบกอวอร์ด ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดกลางด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น เนื่องในวันครูครั้งที่ 67 ประจำปี 2566 ด้านที่ 3 ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีการบูรณาการคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เชื่อมโยงสู่เนื้อหาสาระในรายวิชาที่สอน รวมทั้งการปฏิบัติจริง ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น การทำงานกลุ่ม การทำโครงงาน การมีส่วนร่วมในการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านโครงการกิจกรรมเสริมหลักสูตรต่างๆ ของโรงเรียน โดยใช้โครงงานคุณธรรม คือ คุณธรรมที่ 1 กตัญญู โครงงานจิตอาสาช่วยงานชุมชน คุณธรรมที่ 2 มีวินัย โครงงานซ้อมกีฬารักษาวินัย คุณธรรมที่ 3 มีความรับผิดชอบ โครงงานผสานรักกันไว้ ใส่ใจโรงเรียน คุณธรรมที่ 4 อยู่ในกรอบคุณธรรม โครงงานร่วมวันสำคัญทางศาสนาพาชีวิตเป็นสุข คุณธรรมที่ 5 ความพอเพียง 1 โครงงานขนมต้มนิคม 2 2 โครงงานเตาประหยัดพลังงานจากน้ำมันเหลือใช้จากการทำอาหาร 3 โครงงานหม้อนึ่งข้าวอัตโนมัติประหยัดและทันสมัย 4 โครงงานเต้าหวยเพื่อสุขภาพจากผลิตภัณฑ์การเกษตรในท้องถิ่น 5 โครงงานใบเตยแปลงร่าง และกิจกรรมพิเศษอื่นๆ เช่น ครูและนักเรียน ร่วมทำบุญตักบาตรทุกวันสำคัญ ร่วมกิจกรรมนุ่งผ้าไทยใส่บาตร ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลนิคมพัฒนา มีการสร้างเครือข่ายกับครูภายในโรงเรียน และครูโรงเรียนอื่นๆ ครูมีความสามารถในการให้ความรู้ด้านคุณธรรม มีความประพฤติปฏิบัติตนตามอัตลักษณ์ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ทำให้ได้รับรางวัลดังนี้ นางสาวประสิตามาศ สมานมิตร ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง ครูต้นแบบการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ ตามกรอบ CEFR ระดับประถมศึกษาปีที่ 3 นางสาวพัชรินเกตอิน ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นครูผู้สอนกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ดีเด่น นายพงกฤษ สุรพงษ์ประชา ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นครูผู้สอนกลุ่มสารสุขศึกษาและพลศึกษาดีเด่น เนื่องในงานวันครูครั้งที่ 69 ประจำปี 2568 ด้านที่ 4 ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนนิคม 2 เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี มีความรู้ความเข้าใจคุณธรรมอัตลักษณ์ นักเรียนมีการพัฒนาตนเองตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่มุ่งเน้นความมีวินัย ความรับผิดชอบ และจิตอาสา โดยลงมือปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ได้ดีขึ้น โดยไม่ต้องออกคำสั่ง เช่น เป็นผู้นำเยาวชนด้านคุณธรรม เป็นมัคทายกน้อย สวดมนต์ทุกวันศุกร์ของสัปดาห์ นักเรียนเป็นแบบอย่างที่ดี สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมระหว่างโรงเรียน จนได้รับรางวัลทั้งภายในและภายนอก เช่น นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ การแข่งขันขับร้องเพลงสากล ประเภทชาย ระดับป.1 ถึงป.6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ 70 นักเรียนได้รับทุนและเกียรติบัตรผู้มีผลการเรียนดี ความประพฤติดี เหมาะสมแก่การเป็นแบบอย่างที่ดีของนักเรียน เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2566 ถึง 2568 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งกีฬาฟุตบอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี กีฬาเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 ปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันกีฬาเปตองชาย รุ่นอายุไม่เกิน 10 ปี การแข่งขันกีฬาเขตพื้นที่การศึกษาปรางกู่เกม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาทิประจำปีการศึกษา 2565 เฉลี่ยรวมร้อยละ 83.35 และสูงกว่าระดับประเทศ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ประจำปีการศึกษา 2565 เฉลี่ยรวมร้อยละ 65.68 และสูงกว่าระดับประเทศ มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต วิชาคณิตศาสตร์ ค่าเฉลี่ย 30.93 และสูงกว่าระดับประเทศ ปีการศึกษา 2567 ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนนิคม 2 มีความมุ่งมั่นมุ่งหวังที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์พร้อมเป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรม นำความรู้เพื่อเสริมสร้างนักเรียน บุคลากรและชุมชน ให้เป็นบุคคลที่ดีที่ประเทศชาติต้องการ